รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับโลตัสครับ
ครับผมหมอเอกครับ
ในรายการ
ปอกเปลือกชีพจรครับ
ปอกเปลือกชีพจรนั่นเองครับ รายการที่จะพาทุกๆคนนะครับไปปอกเปลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคครับ เรื่องอาหารเรื่องโภชนาการรวมถึงเรื่องสุขภาพด้วยนั่นเองครับ
ครับถูกต้องครับ ถึงแม้ว่าพวกเราเนี่ยจะไม่สามารถหลีกหนีโรคภัยต่างๆได้เสมอไป
ครับ
นะครับ แต่การรู้จักหลีกเลี่ยง รู้จักดูแลตัวเองอย่างถูกต้องย่อมดีกว่าอยู่แล้วครับ
ใช่แล้วครับ อย่างเราสองคนเนาะเราก็ห่างไกลจากพวกโรคต่างๆเนาะเราบุหรี่เราไม่เด็ดขาด
ครับ ครับ ครับ
นะครับเป็นเรื่อง
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
ครับ
การบริโภคอาหารก็สำคัญ
เหรอฮะ
ครับ เพราะบางคนเนี่ยบริโภคสามมื้อสี่มื้อแต่ละวันมีมื้อยิบย่อยอีกเยอะแยะไปหมด
อ๋อใช่ครับผม
ครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ผู้ชมได้รับทราบกันวันนี้ ก็คือการบริโภคน้ำตาลครับ
ครับ การบริโภคน้ำตาลเหรอฮะ
ถูกต้องครับ เราบริโภคกันเยอะมากนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่จะทราบว่าน้ำตาลเนี่ยให้พลังงาน
ครับ
นะครับ แต่ว่าการบริโภคที่มากเกินไปก็เป็นโทษต่อร่างกายเช่นเดียวกัน
อ๋อส่งผลเสียด้วยเหรอครับหมอเอก
ถูกต้องครับ และวันนี้ผมนำงานวิจัย
ครับ
นะครับของนายแพทย์โรเบิร์ต ลัสติกจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย นะครับที่สรุปว่าสารฟรุกโตสในน้ำตาลเป็นสารตกค้างที่สามารถสะสมกลายเป็นไขมันไม่ดีได้
อ๋อนะครับ อืมครับผม
นะครับและการบริโภคมากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เป็นพิษต่อร่างกาย
เหรอฮะ
ครับ
โอ้ก็ถือว่าอันตรายนะครับเซลล์พิษเหล่านี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีผลโดยตรงนะครับหมอเอกไม่ว่าจะเป็นพวกโรคหัวใจเบาหวานรวมถึงพวกมะเร็งด้วยทำให้เขาเนี่ยเริ่มมีการศึกษาวิจัยค้นคว้าเกี่ยวกับพวกการบริโภคน้ำตาลที่มากเกินไปหลายคนเนี่ยอาจจะเริ่มระมัดระวังแล้วว่าแบบเอ้ยอันตรายหรือเปล่านะครับอย่างนี้
ครับ ครับ
เราจะต้องบริโภคน้ำตาลน้อยลงป่ะครับหมอเอก
ถูกต้องครับ แต่ว่าสิ่งที่ ประชาชนส่วนใหญ่ไม่รู้
ครับ
นะครับ คือส่วนใหญ่จะบอกน้ำตาลก็หลีกเลี่ยงของหวาน
อืม
นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของหวานเท่านั้น
เอามันไม่พอเหรอหมอเอก
ไม่พอครับ เพราะยังมีพวกแป้งนะครับพวกข้าว
อืมครับ
ขนมปัง
อืม
หรือไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ต น้ำผลไม้อะไรพวกนี้นะครับ
มีหมดเลยเหรอหมอเอก
มีหมดเลย และโดยที่สำคัญนะครับที่เข้าใจกันผิดๆก็คือเรื่องของผลไม้ครับ
ครับ ผลไม้ยังน้ำตาลเยอะอีกเหรอหมอเอก
ถูกต้องครับเราจะแนะนำเสมอครับ บอกว่าให้กินผักผลไม้สิ ผักผลไม้อะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ อืม
ตัวผลไม้เนี่ยตัวดีเลย
โอ้โห
ครับ
นะครับอันตรายทีเดียว
ครับแล้วก็ผมคิดว่าวันนี้เรามีตารางนะครับที่จะมาบอกท่านผู้ชมนะครับว่าผลไม้แต่ละอย่างมีน้ำตาลเยอะขนาดไหน
นะครับผม อืม ใช่แล้วครับผม
นะครับ
เรามาลองมาเปรียบเทียบดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะหมอเอกเนาะ
ครับ
อย่างมะนาวเขียวเนี่ยหนึ่งผลนะครับเขาบอกว่าฟรุกโตสศูนย์กรัมนะ
อ๋อเหรอครับ
ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะครับสำหรับมะนาวเขียวเนาะนะครับผมแล้วก็อย่างที่พวกเราไม่รู้กันก็คือพวกฝรั่ง
ดีๆเลยครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ฝรั่งเนี่ยมันหาซื้อง่ายไงนะครับสองผลเนี่ยเขาบอกว่าฟรุกโตสอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง กรัม
อันนี้ดี
ก็ถือว่าโอเคเนาะหมอเอกเนาะ
ครับ ครับแต่ตัวที่ต้องระวังนะครับ
ครับผม
ก็อย่างเช่นมะม่วงนะครับครึ่งผล
อืม
แค่ครึ่งผลนะครึ่งลูกเนี่ยครับ
ครึ่งผลนะครับ
ครับมีอยู่ประมาณสิบหกกรัมเลย
อูจากตารางที่เราได้ดูกันไปเนาะหมอเอกเนาะแปลว่าผลไม้นี่ก็มีน้ำตาลเยอะพอสมควรเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ
อย่างนี้เราจะรับประทานอะไรรับประทานเท่าไหร่ถึงจะพอดีเหมาะสมล่ะครับหมอเอก
อันนี้เดี๋ยวไปถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการของเรากันเลยดีกว่าครับ
อ๋อไปเลยครับ
น้ำตาลในความเป็นจริงคือน้ำตาลที่นี้ขอนิยามว่ามันคือน้ำตาลส่วนเติมนะคะ คือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า added sugar นะคะ หรือน้ำตาลทรายที่เราเห็นกันอยู่น้ำตาลทรายน้ำผึ้งอะไรที่เราเติมเข้ามาในอาหารนะคะ น้ำตาลที่อยู่ในอาหารเป็นส่วนที่เป็นแหล่งพลังงานที่เราบริโภคเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราทานอะไรที่เป็น added คำว่า added นี่แหละค่ะคือปัญหา คนที่ติดการเติมทุกๆ ครั้งเวลากินอะไร อันนี้เป็นการรับสิ่งที่เป็นพลังงานซึ่งไม่มีประโยชน์เข้าไปในร่างกายอย่างต่อเนื่อง และจะเริ่มเกิดผลเสีย ผลเสียในที่นี้ก็คือว่ามันจะทำให้เราได้พลังงานเกินพอดีที่ควรจะได้ในวันหนึ่ง แล้วมันก็จะไปสะสมเป็นไขมันไปเกาะตับบ้าง ไปเป็นห่วงยางรอบเอวบ้าง หรือที่เขาเรียกว่าพุง
งานวิจัยที่เกี่ยวกับน้ำตาลฟรุกโตสนี่ออกมาค่อนข้างมากนะ ถ้าไป search นี่จะเป็นพันพันฉบับได้เลย ซึ่งตรงนี้มันก็จะบอกที่ค่อนข้างจะคล้ายเคียงกันคือ ถ้ากินปริมาณที่มากเกินความจำเป็น อย่างที่หลายๆชมรมหลายๆสมาคมเนี่ยเขาก็แนะนำให้บริโภคน้ำตาลเนี่ยวันหนึ่งไม่ควรจะเกินหกช้อนชา เพื่อจะลดปริมาณตรงนั้น แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากน้ำตาลตรงนั้นเป็นฟรุกโตสด้วยเนี่ยมันก็จะมีผลทางด้านเมตาบอลิซึมที่ผิดปกติได้มากขึ้น ตอนนี้ในแง่ของฟรุกโตสถ้าให้ปริมาณมากเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงในแง่ของเมตาบอลิซึมที่เราพบว่าการบริโภคน้ำตาลฟรุกโตสมากเกินไปเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาแทรกซ้อนในเด็กกลุ่มที่เป็นโรคอ้วน เพราะว่าไม่ว่าคุณจะกินน้ำตาลอะไรกินปริมาณมากมันก็อ้วนหมดละค่ะ เพราะให้พลังงานเท่ากัน แต่ข้อเสียคือเมตาบอลิซึมที่ต่างกันของน้ำตาลฟรุกโตสทำให้เกิดปัญหาแทรกซ้อนหลายอย่าง เช่นโรคเกาต์ เบาหวานที่เป็นเร็วขึ้น ไขมันในเลือดที่สูงมากผิดปกติ
ปกติอาหารที่เราทานเข้าไปอะครับก็จะถูกดูดซึมแล้วก็เข้าไปในกระแสโลหิตนะครับส่วนหนึ่งก็จะวิ่งผ่านตับนะครับตัว น้ำตาลกลูโคสเนี่ยที่เข้าไปอยู่ในตับในเซลล์ตับเนี่ยจะมีกระบวนการทางชีวเคมีที่สามารถยับยั้งการวิ่งเข้าของกลูโคสได้เป็น rate limiting step ของกลูโคสนะครับแต่ว่าโครงสร้างของฟรุกโตสเนี่ย ตัวตับของคนเองเนี่ย ไม่มีความสามารถนั้นไม่มีความสามารถของ rate limiting step หรือมีน้อยกว่าของกลูโคสนะครับนอกจากนี้ตัวฟรุกโตสเองเนี่ยสามารถที่จะไปกระตุ้น โปรตีนตัวอื่นๆที่ มีผลทำให้มีการสะสมไขมัน เปลี่ยนลักษณะของสารอาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยเข้าไปอยู่ในรูปของไขมันได้ดีขึ้นครับ
มันน่ากลัวคำว่ามันน่ากลัวหมายความว่า มีการศึกษาที่พิสูจน์แล้วนะคะแล้วก็ทั่วโลกเลยก็คือภาวะอ้วนนะคะโดยเฉพาะอ้วนลงพุง นะคะ อ้วนลงพุงเนี่ยคือการสะสมไขมันใต้ชั้นผิวหนังซึ่งเยอะมากไขมันเหล่านี้ เป็นตัวต้นตอ ของโรค เอ็น ซี ดี ที่หมอพูดทั้งหมดในตอนต้น แล้วมันมีการศึกษาด้วยซ้ำไปนะคะว่าภาวะอ้วนนั้นมีความสัมพันธ์กับโรคทั้งหมดเกือบ เขาเขาค่อยๆ study ไปนะคะ ตอนนี้ที่หมอทราบเนี่ยสามสิบกว่าโรคแล้วค่ะ ซึ่งเป็นโรค เอ็น ซี ดี ทั้งนั้นเลยโรคโรคเบาหวานที่ทุกคนทราบดีถ้าอ้วนโอกาสเป็นเบาหวานสูงมากนะคะ โรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคมะเร็งเขาก็เจอเริ่มเจอแล้วว่ามีความสัมพันธ์นะคะที่จะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้นะคะ
พออย่างนี้ไงฮะเราถึงจะต้องรู้ว่าการบริโภคอย่างไรนะครับถึงจะพอดีพอเหมาะกับร่างกายของตัวเองนั่นเอง
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาเจอกันต่อมาพูดคุยกันต่อนะครับกับปอกเปลือกชีพจรครับ ยังอยู่กับผมนะครับโลตัสและก็หมอเอกนั่นเองครับในรายการปอกเปลือกชีพจรนั่นเองครับอย่างช่วงแรกนะฮะเราก็พูดคุยกันไปถึงเกี่ยวกับเรื่องน้ำตาลเป็นพิษ
ครับผม ถูกต้องครับ
หรือที่รู้ก็คือคือการบริโภคน้ำตาลมากเกินความจำเป็นต่อร่างกาย
ครับ
นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นประเด็นสำคัญในตอนนี้มากจริง
ถูกต้องครับถ้าเรามองในภาพรวมนะครับจากการศึกษาของสำนักทันตสาธารณสุขนะครับ
ๆครับ ครับหมอเอก
ที่เก็บข้อมูลตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
ถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับพบว่าคนไทยเนี่ยบริโภคน้ำตาลเพิ่มขึ้น
อืม
ตามตารางนะครับเราจะเห็นเลยว่าคนไทยนะครับ
อืมครับ
บริโภคน้ำตาลมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะประเภทเครื่องดื่มนะครับพบว่าเพิ่มขึ้นถึงปีละประมาณ
อืม
หกแสนกระสอบนะถ้าคิดเป็นน้ำตาล
หกแสนกระสอบเลยทีเดียว
ใช่ครับหรือถ้าเป็นกิโลกรัมก็คือหกสิบล้านกิโลกรัมต่อปี
โอ้โหถือว่าเยอะมากทีเดียวนะครับแล้วก็อีกประเภทของอาหารที่เราบริโภคกันนะครับแล้วก็รับน้ำตาลมากเข้าขึ้นไปทุกปีนะครับก็เห็นได้จากผลการศึกษานี้นะฮะของกระทรวงสาธารณสุขก็คือผลิตภัณฑ์นม
ใช่ครับ ครับ ครับ
จากข้อมูลที่เราได้ดูนะครับหมอเอกที่ผมว่าน่าสนใจเลยนะครับก็คืออาหารที่ได้รับน้ำตาลรองจากเครื่องดื่มนะครับก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์อาหารกระป๋องรวมถึงน้ำปลาและที่สำคัญนะครับผลิตภัณฑ์นมครับถือว่ากำลังมีภาวะที่สูงขึ้นเรื่อยๆเลย
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ตัดก็มีข้อมูลอีกอันมาแชร์เหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าน่าตกใจมากที่คนไทยนะครับบริโภคน้ำตาลมากกว่าคนอื่นนะครับก็เป็น
ครับ อ๋อเหรอครับไหนครับ
ใช่ครับเป็นการบริโภคน้ำน้ำอัดลมนะครับก็ดูจากผลการศึกษาโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยฮะการบริโภคน้ำอัดลมของคนไทยในปี
อ๋อครับ
สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ อย่างที่เห็นนะฮะว่าในละแวกเพื่อนบ้านของเราที่รู้ว่าเขาก็ทานหวานไม่น้อยกว่าเราเหมือนกัน
เป็นที่น่ากังวลจริงๆนะครับเพราะว่าในประเทศที่กำลังพัฒนานะครับรายได้ของประชากรที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับทำให้
ครับ อืม ครับ
คนส่วนใหญ่เนี่ยหันไปใช้ชีวิตแบบ
เร่งรีบใช่ไหมฮะอืม
เร่งรีบถูกต้องครับ บริโภคอาหารพวกฟาสต์ฟู้ด
อืม
นะครับซึ่งจากการวิจัยนะครับของ
ครับ
ซูโกดี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการของสถาบัน Harvard Global Health นะครับซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร
ครับ
Harvard Gazette เมื่อวันที่ หก เมษายนปีนี้เอง
ครับผม
นะครับ ก็ได้บอกกล่าวไว้อย่างนั้นเหมือนกันครับซึ่งเราหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยครับจะคำนวณ
ครับผม อืม
ปริมาณอาหารที่บริโภคในแต่ละวันอย่างไร
ครับผม
ครับวันนี้ผมมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการมาให้ข้อมูลกับพวกเราครับ
ดีเลยครับ
ครับ
อันที่มันจะทำให้เกิดผลเสียเนี่ยปริมาณมันต้องเยอะ คือเราจะ มาสื่อให้กับ ประชาชนกลุ่มใหญ่หรือผู้บริโภคเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าหนึ่ง กินเท่าไหร่ กินอย่างไร แล้วก็เกิดผลอย่างไร คือมันต้องดูหลาย หลายอย่างไม่ใช่ดูแค่ ผลอันนั้นแล้วก็เอามาพูด คือเราต้องรู้นิดนึง สองสามเรื่องนะคะหนึ่งก็คือน้ำตาลฟรุกโทส ล้วนอย่างเดียวนะคะกับ น้ำตาลที่อยู่ในธรรมชาติ ก็คือซูโครส ซึ่ง เราจะไม่มีฟรุกโทสอย่างเดียวล้วนๆ เวลาถ้าอยู่เนี่ย เขาก็จะอยู่กับกลูโคสเมื่อเป็นกลูโคสกับฟรุกโทสรวมกันแล้วถึงจะเป็นซูโครส <laughs> โมเลกุลพื้นฐานของน้ำตาลทราย ไม่ใช่จะไปบอกว่าน้ำตาลไม่ได้ พอหวานก็คิดเฉพาะน้ำตาลทรายแต่ว่าในทางเคมีเนี่ยมันจะเป็น เอ่อ อัลโดสบวกคีโทสซึ่งจะเป็นซูโครสที่เราเป็นน้ำตาลทรายเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึง toxic ของฟรุกโทสเนี่ย รู้รู้ mechanism ไหมว่า โดยธรรมชาติเนี่ยเขาให้มาก็จะให้มาด้วยกัน ผลไม้นี่ก็ให้มาด้วยกันทั้งกลูโคสกับฟรุกโทสเพื่อที่เข้าสู่ร่างกายแล้วดูดซึม เราไม่มีฟรุกโทสล้วนๆแต่ทำไมเราจึงเกิดปัญหาขึ้นเพราะว่า ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เนาะคือเขาก็เริ่มทำอุตสาหกรรมใช่ไหมพวกเครื่องดื่ม เขาก็เลยไม่เอาความหวานของน้ำตาลละเขาพยายาม save cost ฟรุกโทสเนี่ยในโมเลกุลที่เท่าเท่ากันมันจะมีความหวานมากกว่าน้ำตาล หนึ่งจุดสาม เท่า มันจะหวานกว่าเพราะนั้นเวลาเราใช้น้ำตาลฟรุกโทสเนี่ยในอุตสาหกรรมเราก็เลย ใช้ปริมาณนิดเดียวก็หวานแล้วก็ก็ไม่ไม่อยากจะใช้สิ้นเปลืองก็ประหยัด
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสได้ให้คำแนะนำไว้ว่าในหนึ่งวันเราไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกินหกช้อนชา แต่ว่าเครื่องดื่มตามร้านค้าทั่วไปที่เรานิยมดื่มกันเป็นประจำทราบหรือไม่ว่าเครื่องดื่มพวกนี้ในปริมาณหนึ่งหน่วยบริโภคมีน้ำตาลผสมอยู่เป็นปริมาณมากน้อยขนาดไหนเราได้สุ่มตัวอย่างแต่ละชนิดมาดูกันดังนี้ครับ เริ่มกันที่น้ำอัดลมกันก่อนเลยน้ำแดงมีน้ำตาล สี่สิบเอ็ด กรัมหรือเท่ากับ สิบจุดสองห้า ช้อนชาน้ำเขียวมีน้ำตาล สามสิบเก้า กรัมเท่ากับ เก้าจุดเจ็ดห้า ช้อนชา น้ำส้มมีน้ำตาล สามสิบแปด กรัมเท่ากับ เก้าจุดห้า ช้อนชาและน้ำดำมีน้ำตาล สามสิบเอ็ด กรัมเท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ช้อนชา มาต่อกันที่น้ำผลไม้บรรจุกล่องกันบ้างน้ำส้มหนึ่งกล่องมีน้ำตาล ยี่สิบแปด กรัมเท่ากับ เจ็ด ช้อนชา น้ำเชอรี่มีน้ำตาล ยี่สิบเอ็ด กรัมเท่ากับ ห้าจุดสองห้า ช้อนชา น้ำสตรอเบอรี่มีน้ำตาล ยี่สิบ กรัมเท่ากับ ห้า ช้อนชา มาถึงคิวของชาเขียวบรรจุขวดกัน ชาเขียวรสหวานมีน้ำตาล สามสิบแปด กรัมหรือเท่ากับ เก้าจุดห้า ช้อนชา แต่ถ้าเป็นรสผลไม้น้ำตาลจะเพิ่มปริมาณขึ้นไปอีก เช่น ชาเขียวรสลิ้นจี่มีน้ำตาลมากถึง สิบห้า ช้อนชาเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากๆแล้วพวกโยเกิร์ตล่ะมีน้ำตาลเท่าไหร่กัน โยเกิร์ตผลไม้รวมมีน้ำตาล ยี่สิบเอ็ด กรัมเท่ากับ ห้าจุดสองห้า ช้อนชาโยเกิร์ตสตรอเบอรี่มีน้ำตาล ยี่สิบสี่ กรัมเท่ากับ หก ช้อนชา โยเกิร์ตมะพร้าวมีน้ำตาล ยี่สิบสอง กรัมเท่ากับ ห้าจุดห้า ช้อนชา ใครที่คิดจะทานโยเกิร์ตเพื่อลดความอ้วนคิดใหม่ได้นะครับ ในนมก็ใช่ว่าจะไม่มีน้ำตาลแม้แต่ในนมรสจืดมีน้ำตาล สิบ กรัมเท่ากับ สองจุดห้า ช้อนชา นมถั่วเหลืองมีน้ำตาล สิบห้า กรัมเท่ากับ สี่จุดสามหก ช้อนชา นมรสช็อกโกแลตมีน้ำตาลถึง ยี่สิบห้า กรัมเท่ากับ หกจุดสองห้า ช้อนชา นมเปรี้ยวมี สิบเจ็ด กรัมหรือ สี่จุดสองห้า ช้อนชา
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้อเราต้องฉลาดซื้อนิดหนึ่งแล้วก็อ่านให้เป็น นั้นกรณีน้ำผลไม้ก็เหมือนกันเราต้องอ่าน อ่านแล้วก็เลือก แล้วก็จริงๆหลายคนก็บอกว่าโอ้โหพวกร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันแพงมันต้องแพงเพราะว่าเขาเอาของของสดอยู่ไป process มันก็มีขั้นตอนค่าใช้จ่ายอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะคะมันจริงๆถ้าไม่อยากแพงก็ผลไม้สดดีที่สุดเอาไว้เราทานตรงนี้เอาไว้เวลาเป็นส่วนเสริมที่เราอยากได้รสชาติเราขาดหาไม่ได้ผลไม้ธรรมชาติอย่างนี้นะคะ
แปลว่าน้ำตาลนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่เราจะต้องระมัดระวังในการรับประทานบริโภคนะครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าเรารับประทานแล้วก็บริโภคได้อย่างมีสัดส่วนพอดีพอเหมาะกับร่างกายที่ต้องการเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงรวมถึงห่างไกลจากโรคด้วยใช่ไหมหมอเอก
ถูกต้องครับนอกจากนี้นะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมเติมไฟเบอร์นะครับ
อืม
เข้าสู่ระบบโภชนาการของเราด้วยนะครับพวกผักใบเขียวหรือว่าอะไรที่มีกากใยนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญ
อืม อืมครับ
และนอกจากนี้นะครับ
ใช่แล้วนะครับ
การออกกำลังกายให้เพียงพอ ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันครับ
ถูกต้องเลยนะครับหมอเอกออกกำลังกายบ้างไหม
ครับ โอ้ยตลอดเวลาครับ
โอ้ดีเลยฮะเพราะงั้นร่างกายเราจะได้แข็งแรงไงใช่ไหมครับผมก็ช่วงหน้านะครับอย่าเพิ่งรีบไปไหนเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงได้อย่างไรติดตามช่วงหน้ากันในปอกเปลือกชีพจรครับ
ถูกต้องครับ ครับ
ยังอยู่กับผมนะครับโลตัสแล้วก็หมอเอกครับในรายการปอกเปลือกชีพจรนั่นเองนะครับผมก็ตลอดที่เราพูดคุยกันมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริโภคน้ำตาลมากเกินไปทำให้ส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องอันตรายที่หลายๆคนไม่ควรมองข้ามเลยเด็ดขาด
ครับผม ครับ ครับ ถูกต้องครับ
และที่เราทิ้งไว้ช่วงที่แล้วใช่ไหมหมอเอกเกี่ยวกับเรื่องทำยังไงดีให้แบบให้มันเหมาะสมดีกับร่างกายของเรา
ครับ ครับ
สิ่งที่จะช่วยให้เราดีขึ้นคืออะไรครับ
ครับ นอกจากเรื่องการบริโภคอาหาร
อืม
นะครับ สิ่งที่สำคัญ
ครับ
ที่ไม่แพ้ไปกว่ากันเลยนะครับ ก็คือการออกกำลังกายนะครับถ้าเกิดเราออกกำลังกายก็จะทำให้ร่างกายของเราห่างไกลจากโรคมากยิ่งขึ้นครับ
ครับผม ใช่แล้ว ใช่แล้วครับก็เผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีออกไปด้วยร่างกายก็แข็งแข็งแรง
ครับ ครับ
ห่างไกลจากโรคด้วยนั่นเองใช่ไหมครับหมอเอกครับ
ถูกต้องครับ และวันนี้นะครับผมมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ครับ อืม
ด้านการออกกำลังกายที่จะมาให้คำแนะนำนะครับ กับท่านผู้ชมนะครับ และพวกเราทั้งสองคนด้วย
ถูกต้องเลยเพราะว่าสุขภาพดีเนี่ยจะขาดช่วงนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับผมเพราะงั้นเราไปขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าครับ
ครับ ครับ
การออกกำลังกายเนี่ยเป็นวิธีการที่ร่างกายใช้พลังงานที่เก็บสะสมอยู่นำมาใช้นะครับ เพราะงั้นถ้าออกกำลังกายที่ถูกวิธี เป็นวิธีการออกกำลังกายที่ใช้ไขมันเป็นพลังงานเป็นส่วนใหญ่ ก็จะเป็นการเผาผลาญแคลอรี่ ครับ คือถ้าเรามองง่ายๆครับ ก็คือว่าเหมือนกับ อาหารที่เรากินเข้าไป เหมือนกับเทอะไรเข้าไปในคอนเทนเนอร์อันหนึ่ง แล้วการ ออกกำลังกายก็เหมือนกับการเปิดคอนเทนเนอร์นั้นให้ให้ ของเหลวที่อยู่ในคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์นั้นไหลออกมานะครับ แต่กลไกในร่างกายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มีกระบวนการซับซ้อนกว่านั้น คุกกี้องค์ประกอบหลักของคุกกี้คือน้ำตาลเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับ ซึ่งพวกเราคิดว่ารู้จักฮอร์โมนตัวหนึ่งดีชื่ออินซูลิน ตัวน้ำตาลหรือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเองเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินที่ดีมากๆตอนนี้ฤทธิ์ของฮอร์โมนอินซูลินคือทำอะไร ฤทธิ์หนึ่งที่สำคัญก็คือเก็บสะสมพลังงานส่วนเกินเนี่ยให้อยู่ในรูปไขมัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าในสภาวะที่เรากินคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลเข้าไปทีเดียวเยอะๆเนี่ยก็จะกระตุ้นการหลั่งอินซูลินออกมาเยอะ ฤทธิ์ของอินซูลินก็จะช่วยสะสมพลังงานส่วนเกินเนี่ยเข้าไปอยู่ในรูปของไขมันเยอะนะครับ หลักการโดยทั่วไปนะครับก็จะมี เครื่องมือที่สามารถวัดเปอร์เซ็นต์ของไขมันในร่างกายได้นะครับแต่ก็จะเป็นวิธีการที่ต้องใช้เครื่องมือ นะครับแต่ถ้า ดูกันง่ายๆเนี่ยก็ดู วัดดูลักษณะการดูความอ้วนในในคนเนี่ยนะครับวิธีการง่ายๆก็คือวัดเส้นรอบเอว นะครับตรงระดับสะดือเนี่ยนะครับวัดวัดรอบเอวนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ว่า กว่าจะออกกำลังกายให้เห็นการเปลี่ยนแปลงรอบเอวนี่คงใช้เวลาพอสมควรนะครับ เกณฑ์ของคนเอเชียเนี่ยของผู้ชายเนี่ยเอวเส้นรอบเอวไม่ควรที่จะเกินเก้าสิบเซนหรือว่าประมาณสามสิบหกนิ้ว นะครับของผู้หญิงเนี่ยไม่ควรจะเกินแปดสิบเซนหรือประมาณสามสิบสองนิ้ว นะครับอีกวิธีการหนึ่งเป็นวิธีวิธีการที่ง่ายๆเหมือนกันก็คือดูจากน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงก็คือดูดัชนีมวลกายหรือว่า body mass index นะครับก็คือคำนวณโดยเอาน้ำหนักตัวเป็นกิโลเนี่ยหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองนะครับถ้าค่าเกินเกณฑ์ก็อาจจะอยู่ในกลุ่มน้ำหนักเกินถ้ามากไปกว่านั้นก็อยู่ในกลุ่มอ้วนครับ
ค่าดัชนีมวลกายที่เหมาะสมสำหรับชาวเอเชียจะต้องเป็นดังนี้ครับ ค่าที่ได้น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า คุณผอมเกินไป ค่าที่ได้อยู่ระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า คุณอยู่เกณฑ์เหมาะสม น้ำหนักตัวปกติ ค่าที่ได้อยู่ระหว่าง ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า คุณน้ำหนักเกิน แต่ยังไม่เรียกว่าอ้วน ค่าที่ได้มากกว่า ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า คุณอ้วนแล้ว ค่าที่ได้มากกว่า สามสิบ คุณอ้วนเกินไป เสี่ยงที่จะเกิดโรคที่มาจากความอ้วน
หลักการโดยทั่วไปในการ ของการออกกำลังกายเพื่อที่จะใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักนะครับก็คือควรที่จะออกกำลังกายที่ความหนักเบาถึงปานกลางแต่ว่าใช้เวลานาน นะครับยกตัวอย่างเช่นวิ่งเหยาะๆวิ่งไม่ต้องเร็วไม่ได้วิ่งแข่งนะครับซึ่งก็จะทำให้เราสามารถทำได้เป็นเวลานานนะครับกลไกหนึ่งที่เชื่อว่าช่วยในการเผาผลาญไขมันก็คือการที่ออกกำลังกายที่ความหนักไม่มากนักเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยจะเลือกใช้ไขมันเป็นแหล่งพลังงาน นะครับก็จะ ใช้แป้งเป็นแหล่งพลังงานน้อยหน่อยแล้วก็ใช้ไขมันเป็นแหล่งพลังงานมากนิดนึงแล้วการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม เวลาในการออกกำลังกาย ก็เป็นการเพิ่มเวลาในการเบิร์นไขมันให้เป็นแคลอรี่ครับ
ก็คือสนับสนุนให้ทุกคน active active ในที่นี้ไม่ต้องเอ็กซ์ไซส์ค่ะ แค่เดิน ขึ้นบันไดรถไฟฟ้าเดินถนน บางคนทานข้าวเที่ยงเสร็จเดินช้อปปิ้งหนึ่งชั่วโมง กำหนดตัวเองว่าในหนึ่งวันเนี่ยฉันต้องเดินได้จะจะกี่ก้าวก็ได้สองร้อยก้าว สามร้อยก้าวค่อยๆเพิ่มไปเราก็กำหนดตัวเราเองเครื่องนับก้าวเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายนะคะไม่ไม่ไม่ยากอะไร แอปนับก้าวในมือถือก็มีเพราะฉะนั้น control ตัวเองได้เราเป็นผู้ใหญ่ เด็กเราก็สอนเขาให้ทำตามนะคะ
โอ้อย่างที่เห็นนะครับได้ดูไปเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย
ครับ
ซึ่งมันง่ายมากครับหมอเอก
ถูกต้องครับ
แค่เราเดินนั่นเอง
ถูกต้องครับ
นะครับผมก็ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงได้แล้ว วันหนึ่งใช้เวลาการเดินไม่กี่นาทีหรอก
ครับ
ร่างกายก็แข็งแรงเนาะ
บางคนอาจจะคิดว่าเสียเวลา
อืม
นะครับ แต่ลองคิดดูแค่ สามสิบ นาทีต่อวัน
ใช่ครับ
นะครับ ก็ทำให้ร่างกายเราสุขภาพดีขึ้นขนาดไหน
อืม
นะครับ
นะครับผมมันไม่ไม่ยากเลยเนาะ
ดีไหมครับ เดินมาทำงานดีไหมครับ
มันไกลไปป่ะหมอเอกบ้านผมไกลมากนะฮะ
<laughs> ไกลมากนะครับ
โอ้โหเดินมาทำงานนี่ผมว่ามันจะได้เยอะเกินไป
<laughs> ครับ แต่ว่านอกจากการเดินนะครับ
นะฮะ
อย่าลืมนะครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องการบริโภคอาหารนะครับไม่บริโภคน้ำตาลมากเกินไปนะครับ
ครับผม ครับ อืม
รวมไปถึงการเติมไฟเบอร์เข้าสู่ระบบโภชนาการนะครับพวกผักกากใยต่างๆ
ใช่แล้ว ครับ
นะครับ ตลอดจนการออกกำลังกายนะครับ ที่คุณโลตัสได้พูดไปเมื่อตะกี้นะครับ
ถูกต้องเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับใส่ใจสุขภาพนะครับต้องฉลาดอ่านฉลากก่อนทุกครั้งครับ
ครับ ถูกต้องครับ แล้วก็วันนี้นะครับ รายการปอกเปลือกชีพจรของพวกเรานะครับ
ครับ
เวลาก็หมดลงแล้ว
ใช่แล้วครับ
นะครับ ก็พบกับผมนะครับ หมอเอกนะครับ
และ Lotus ครับได้ใหม่นะครับผมทางช่อง New ที วี สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ